เดี๋ยวเรามาดูครับเครื่องบินครับอ่าไปแล้ว มองรอบไปแล้ว สูงไปเครื่องบินอะไรอ่ะ
ฮะ
เครื่องบินอะไรสูงจัง
รุ่นนี้มันต้องบินสูง
เฮ้ยเอ้าโลพัส ร้อยโอ้โหไปดิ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 
เอาได้แค่นั้นแหละ
ขอแบบโลพัสต่ำๆหน่อยได้ไหม อ่ามามา
โลพาต่ำๆเหรอ
โลพัสต่ำๆโลพัสต่ำๆ โอ้โหไปซัดลิฟโลกเลย โลพัสต่ำๆมา เข้ารันเวย์แล้วหัวให้ยับอ่าเอาให้ยับไปตามอีกโอ้โหมันสูงไหมเอ้ยนี่แหละมงบุ้ง
ปวดคอจังเลยมึงมองดูแต่ นี
เออปวดค่อนะ
ของตัวเองแล้วไม่เอามาบินเลยอะ
เอ้ยเอาเอานี่แหละเอาร้อยปาดร้อยร้อยเลย พลิกนิดนึงพลิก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 มาพลิกดินี่
เนี่ยกองเชียร์กูเบื่อจริงๆเลยกองเชียร์น่ะ
เอามาใหม่มาใหม่ reverse ได้ปะ reverse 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 low pass อะ เนี่ย ไม่ไปที่นา
เดี๋ยวขี้เกียจแกะชุดไฟ
เอ้ยเอ้ยนี่ครับสวยโอ้ยหมาครับหมา
เบื่อเบื่อแกะชุดไฟ
อ่าได้แกะวันนี้แหละ <laughs> มาใหม่ครับนี่ครับติดใจลากพื้นอัดร้อยมา อ่าตามอีกตามอีกตามอีกตามตามเอ้ยเอ้ยนี่ครับ วันนี้เราไม่เหลือแน่นอนกลายเป็นซาก อ่าอีกทีอีกทีหมุนหมุนควง นี่
ควงไม่ต้องเร่งด้วย
เอ้ยเอาเอา ร้อยร้อยร้อยยัดหมุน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 สูงไป เอาเอาเอ้ยเอ้ย
ด้านนี้นี่ พวงงี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูเขาสอนนี่ลูบลูบขึ้นนะลูบขึ้นเอ้าลูบขึ้นลูบดิลูบดิเออเดี๋ยวไอ้ไอ้โอ้ย แหม เกือบไปแล้วครับ นี่
นั่นน่ะสิ
เออไปไปไปดันอ่าดันอีกดันอีกดันอีก ดันดันไม่สูงดันไม่สูง
โอ้โห
ดันอีกดันอีกดันอีกเอ้า
สุดแล้วเนี่ยแบตอะ
ทิ้งลงมาหมุน หมุนนี่หมุนนี่หมุนนี่หมุนเออหมุนหมุนเออหมุน
ใบไม้ร่วงแล้ว
อ่าเอาหมุนอีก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 ดิหมุนอีก
เดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะไม่ออก
เอาแล้วโค้งให้ดูก่อน
เออโค้งให้ดูก่อน อ่าทำไม
โค้งยังไง
เนี่ยรูปรูปเป็นวงกลมอ่ะ
เนี่ยแรงแค่เนี้ยนะ
อ่าอ่า เออมันก็ได้ กลมๆเลยตี้
สิ
เออเตี้ยๆอ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอาให้มันเข้าวงจรนี่
เนี่ย
อ่า เออ
เอาโค้งเลย
โค้งโค้งเนี่ยโค้งอ่าโค้งเนี่ยเอาอ่ะดัน แบะ
หมดแล้วหมดแบตแล้ว
รับด้วยรับด้วยรับด้วย นี่รับรับด้วยรับด้วยแล้วนี่ตีโค้งเอ้ยสับเอ้ยโอ้ยโอ้ยช็อตนี้แหละช็อตนี้แหละสวยงาม นี่
รับผิดยัง ฮะ นั่นน่ะสิมันรอดมาได้ไงวะ